อ่ามื้อนี้วันที่สิบสี่มีนาคมปีหกแปดเวลาสิบโมงสามสิบหกนาที มื้อนี้เอาแอร์แวร์มาติดตั้งให้อยู่วัดป่าโพธิญาณ อ่าแล้วก็ติดตั้งเช็ควาล์ว เช็ควาล์วลูกศร อ่าลูกศรชี้ไปทางพี้ก็คือ น้ำไหลไปทางเดียวเพื่อขึ้นแท่ง อ่า แล้วก็ฝั่งนี้คือน้ำมาจากปั๊ม อ่าปั๊มอยู่พุ่น ใส่เช็ควาล์วไว้เพื่อกันน้ำไหลกลับ น้ำที่ขึ้นไปแท่งเวลาปิดเครื่องกันน้ำไหลกลับ ไป อ่าลงไปกระทบตัวปั๊มน้ำตัวปั๊มซับเมิร์ส ส่วนกระบอกนี้เป็นกระบอกลมกระบอกแอร์แวร์ ช่วยในการเป็นแรงดัน ช่วยแรงดันน้ำเออช่วยแรงดันปั๊มเวลาส่งน้ำขึ้นแท่ง อ่าเวลาเราปิดน้ำก็สิบ่ไหลกลับไปกระแทกปั๊มซับเมิร์สอยู่ข้างล่างบ่อน้ำ ส่วนตัวนี้สิเป็นลม น้ำก็สิขึ้นมานี่ แล้วก็แล่นขึ้นไป หาแท่งส่วนหนึ่งก็สิดันขึ้นมาหานี่ อ่าส่วนอากาศที่อยู่ทางในก็สิช่วยบีบ แล้วก็ส่งน้ำขึ้นไปช่วยให้ปั๊มทำงานเบาลง อ่านี่สิเป็นบ่อ บ่อบาดาล ที่ส่งน้ำไปขึ้นแท่ง ปั๊มที่เอาลงใหม่เป็นปั๊ม อ่าโจได พันห้าร้อยวัตต์สองแรง แต่ว่าท่อขึ้นมาเป็นท่อ พี อี สามสิบกว่าเมตร เป็นท่อนิ้วครึ่งแล้วก็ขึ้นมาเป็นสองนิ้วอยู่หม้องปากบ่อ แล้วก็ส่งออกไปสองนิ้ว ท่อฝั่งนี้ก็คือส่ง อ่าไปขึ้นแท่งว่างหันนี่ไปหาแอร์แวร์หา อ่าเช็ควาล์วว่างหันนี่แล้วก็ส่งขึ้นเก็บบนแท่ง ส่วนหนึ่งก็สามารถเปิดเอาน้ำไปเก็บ อ่าในแท่งสแตนเลสได้เอาไว้กรองน้ำกิน โอเค